สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Gold Insight จากบริษัท Classic Gold Futures ในช่วงบ่ายวันพุธที่ 8 ตุลาคมนะคะสำหรับวันนี้ราคาทองคำก็ยัง rebound ได้ต่อเนื่องนะคะ เปิดตลาดที่บริเวณ 1,208 เคลื่อนไหวในกรอบระหว่าง 1,208 ถึง 1,218 ค่าเงินดอลลาร์อ่อนค่าลงมานะคะ อยู่ที่ระดับ 85.67 นะคะ ส่วนเงินบาทเคลื่อนไหวบริเวณ 32.58 นะคะ ค่อนข้างทรงตัว ราคาน้ำมันดิบในสเม็กลงมาที่ 87.71 นะคะ ก็ยังอ่อนตัวลงต่อ ก็จับตาดูรายงานผลการประชุมเฟดนะคะ คืนนี้ แล้วก็การประชุม IMF G20 นะคะ ในช่วงสุดสัปดาห์นะคะ โดยจะเริ่มตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปถึงวันที่ 12 นะคะ สำหรับคืนนี้ก็มีตัวเลขเศรษฐกิจที่จะประกาศก็คือสต็อกน้ำมันรายสัปดาห์ช่วง 3 ทุ่มครึ่งนะคะ ถ้าดูภาพกราฟของราคาทองคำนะคะ ก็มีสัญญาณเชิงบวกนะคะ เมื่อสามารถที่จะผ่านแนวต้านบริเวณ 1,210 ถึง 1,215 ขึ้นมาได้นะคะ ก็มีโอกาสที่จะไปต่อที่บริเวณ 1,225 ถึง 1,235 นะคะ โดยวันนี้ก็จะมีแนวต้านที่บริเวณ 1,225 1,235 แนวรับบริเวณ 1,210 แล้วก็ 1,200 เหรียญนะคะ ถ้าหากว่าเปิดลองไว้ก็ทยอยปิดทำกำไรบริเวณแนวต้านนะคะ ตั้งแต่ 1,225 ขึ้นไป สำหรับการวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำในช่วงบ่ายวันนี้ก็จบแค่นี้ สวัสดีค่ะ